รักษาผู้ป่วยหายได้จริงๆเหรอฮะ
หายได้จริงครับ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ลองยกใหม่นี่ครับ
เอาจริงๆพี่
เหมือนเดิม
น้องพูดมาตั้งแต่3 ขวบกว่า น้องสอนให้เรานั่งสมาธิ พูดไปให้ตายมันก็ไม่เกิดประโยชน์ ถูกไหมคะ ขาวหรือดำศาลตัดสินค่ะ ไม่ใช่สื่อ
ถ้าคุณหนุ่มเห็นแล้วผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ดูใน ทีวีเนี่ยจะเห็นนะคือเขาพยายามพูดเสมอว่าถ้าไม่มีการเชื่อมจิต ใส่พุทธการ ไม่มีไมโครโฟนจะสื่อสารกันได้ยังไงแต่น่าตกใจมากครับทุกๆการอบรมของน้องไนท์ผมเห็นน้องไนท์ใช้ไมโครโฟนร่วมกับทีมงานหมดเลยแล้วทำไมไม่เชื่อมจิตกันซะตั้งแต่ในห้องอบรมอะครับ
เพราะ อาจารย์
จริงๆกระบวนการพิสูจน์ไม่ยากเลยคุณหนุ่มก็ให้เขาอยู่ชั้น8ตัวน้องไนท์อยู่ชั้น 8แล้วเขาอยู่ข้างล่างแล้วดูซิว่าสิ่งที่น้องไนท์เทศข้างบนเนี่ย
แล้วเชื่อมเอา
เชื่อมจิตอยู่ข้างบนแล้วชั้นล่างเนี่ย ตอบได้เหมือนกันไหม
ประเด็นก็คือหนูมองว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนมีการพยายามสร้างพล็อตเรื่องขึ้นมาและมันมีการพยายามชี้นำเด็กไม่ว่าโดยใครก็ตามเพื่อทำให้เด็กอ่ะไม่ใช่เด็กดิฉันฟังไอ้ที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะคือเด็กพูดน้อยมากมีความเข้าใจทางธรรมน้อยมากเวลาเด็กพูดอะไรเนี่ยเหมือนไม่ว่าแม่เขาก็พ่อเขาเนี่ยพยายามอธิบายในสิ่งที่เด็กพูดคำถามของดิฉันก็คือถ้าพ่อแม่เขาจะอธิบายธรรมะได้ชัดขนาดนี้ทำไมพ่อแม่เขาไม่มาจุติซะเองไปให้ลูกมาจุติทำไมคุณก็สอนธรรมเองไปเลยทั้งพ่อทั้งแม่เขาเพราะว่าพ่อกับแม่เขาอธิบายธรรมะได้ดีกว่าลูกเขาอีก
แม่ผมถามแม่นิดนึงได้ไหมตอนนี้มีคนเขาตั้งข้อสังเกตอันหนึ่งนะแม่ก็คือเรื่องของการเชื่อมจิตกับไมโครโฟนแล้วก็ถามว่าทำไมในเมื่อน้องไนท์มีการเชื่อมจิตได้ต้องใช้ไมโครโฟนเวลาขึ้นเวทีครับ
คำว่าเชื่อมจิตคือการสอนในสมาธิถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้ในความหมายของน้องเนี่ยน้องต้องการจะเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆทีนี้คุณเป็นแต่ละคนเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าเวลาที่สอนธรรมกับเวลาที่บรรยายแบบปกติมันคนละเรื่องกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปอ่ะแล้วทางภาครัฐหรือหน่วยงานใดๆที่เกี่ยวข้องโดยตรงแล้วเขาบอกว่าขอให้หยุดไหมฮะแม่
มันก็ต้องมีเหตุผลไงคะแต่ตอนนี้ทุกคนที่มา ใช่คือตอนนี้ทุกคนที่มา คือตอนนี้ทุกคนที่มาเขาโอเคกับน้องเหมือนเมื่อกี้พมมาเขาก็โอเค เมื่อวานทางสืบเนี่ยคุยโดยวาจาเบื้องต้นก็โอเคแต่พี่จะเชิญให้เขามาเจอน้องที่บ้านด้วยเราจะยังไม่พูดในสิ่งที่เดินไปถึงตรงนั้นถูกไหมคะมันเหมือนเป็นการชี้นำเราเอาความเป็นจริงมาพูดกันค่ะ
น้องสาวหนูที่เป็นคู่แฝดมีอาการปวดท้องหนูพาไปหาหมอก็ตรวจก็ไม่เจออะไรมีพี่คนนึงรู้จักกับอาจารย์เจมส์แล้วก็แนะนำให้แม่กับพ่อพาน้องไปที่อาจารย์พอไปอาจารย์เจมส์อาจารย์เจมส์บอกว่ามีอะไรอยู่ในท้องอาจารย์เจมส์ให้กินหมากก็อ้วกออกมาเป็นเส้นขนแล้วก็หนังควายนี่ก็คือว่ามันพอของออกได้ประมาณสัก ระยะ 2-3 วันก็น้องอาการดีขึ้นหายเป็นปกติ
คุณเชื่อเลยคราวนี้
เชื่อเลย
จากที่ไม่เคยเชื่อ
ใช่โทรไปปรึกษาอาจารย์เจมส์ว่าให้เข้ามาดูที่บ้านหน่อยทำไมแม่กับแม่นอนที่เป็น2 เดือนแล้วแม่บ้างพ่อบ้างล้มป่วยกันอาจารย์เจมส์แกก็นั่งทางในดูแกบอกว่าแม่นี่ก็โดนของนะแล้วก็อาจารย์ก็พาไปหลังบ้านมันจะมีใต้ต้นกระท้อนอยู่อาจารย์ก็ชี้จุดก็ขุดเลยก็เจอขวด M150 ข้างในมันมีตะปูน้ำมันเส้นผมแล้วก็กระดูก
ก็คือเขาเอามาฝังไว้แล้วก็ทีนี้เพื่อทำเจ้าบ้านพอหลังจากเอาของนั้นออกก็คือเอาไปแก้ที่สำนักก็คือไปสวดถอนไปแก้อะไรแบบนี้ครับ กี่วันก็เดินได้เลย
ฮะแม่นี่นอนมา2 เดือนพ่อเดินได้เลยเหรอ
เดินได้ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเพราะอะไรมันถึงไปเจอชุดใหญ่อีกชุดหนึ่ง
พ่อกับแม่อาการเหมือนเดิมอีกพี่หนุ่ม
ห่างกันปีนึงครับพี่หนุ่ม
ห่างกันปีหนึ่ง
ใช่ครับ
คราวนี้หนักเลย
บ้านแตกสะเดกขาด
สามีเลิกและพ่อล่ะ
ป่วยครับเหมือนเดิมอีก
กลับมาป่วยอย่างเดิมอีก
ครับ
มาสะดุดใจที่ กระเบื้องแผ่นนั้นครับ พอสะดุดใจแล้วก็คือบอกเลยว่าเจาะแผ่นนี้แต่ไม่ได้บอกว่ามีของนะ
มันจะมีคนเอามาฝังตรงนี้ในตอนที่คุณอยู่ในบ้านมันเป็นไปไม่ได้มันต้องถูกฝังมาก่อน
ใช่พี่หนุ่ม
คุณขุดไปเจออะไรพ่อ
เจอถุงเท้าครับ
ของเหล่านี้อยู่ในถุงเท้าเทียนที่เปรียบเสมือนอะไรฮะที่เขาใส่ไป
มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ทำพิธีครับที่พึ่งนี่สงสัยจะปิดปากพี่หนุ่มเหมือนแม่พูดตาขายอะไรไม่ขึ้นเลย
เขี้ยวสัตว์คืออะไร
เขี้ยวเสือไฟครับพี่หนุ่มให้ร้อนเป็นไฟพี่หนุ่ม
อุ้ยเศษเทพพนมข้างโลงศพเอาไว้ทำอะไร
ของที่ไม่ดีมาไว้บ้านคนอื่นให้อัปมงคลไงพี่หนุ่มบาดแตกคือบาดพระบ้านแตกสะเดกขาด
อันนี้ตะปูสั่งตายแล้วก็ยังมีตะกรุดอันหนึ่งตะกรุดที่เขาม้วนๆไว้พอคลี่ออกมาคุณผู้ชมลองดูนะเป็นแบบนี้ฮะ
ภาษากลางก็คือขอให้แม่นอนติดเตียงอะไรประมาณนี้ครับ2566แล้วก็แม่ก็คือนอนจริงๆเหมือนที่เราเล่ามาใน
ปี66จริงๆ
บ้านแตกก็คือน้องฝันมีปัญหากับสามีก็คือบ้านแตกครับตาย2567ก็คือ
ยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงก็เลยไม่รู้ว่าจริง
เกือบแล้ว
ใช่ก็คืออยากจะบอกว่าคนที่จะมารักษานะครับให้คำนึงถึงตัวเองแล้วก็วิทยาศาสตร์ได้เป็นหลักก่อนที่จะมารักษาไม่ใช่ว่าเพราะว่าเจ็บป่วยอะไรสักนิดก็คือพุ่งมาแต่ไสยศาสตร์แล้วก็ให้คำนึงถึงความเป็นจริงแล้วก็ถ้ารู้ว่าตัวเองไปหาหมอแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ดีก็ค่อยๆมาหาแล้วก็การที่จะมาหาก็คือให้มองด้วยว่าหมอไหนอาจารย์ไหนสามารถรักษาได้ถ้าเขาเอาเงินมากเกินไปก็คือคิดให้มีสติหน่อย
คือตอนนี้คือตั้งใจจะทำศาสตร์นี้ให้ขึ้นอยู่เป็นทะเบียนขึ้นทะเบียน
ศาสตร์อะไร
ศาสตร์พลังจิตในเรื่องของการรักษา
ศาสตร์นี้อาจารย์ไปเรียนมาจากไหน
ด้วยตัวเอง
เรียนด้วยตัวเอง
ใช่ครับก็คือเราพัฒนาจิตของเรา จนเราถูกต้องฝึกจิตฝึกสมาธิอยู่ในป่าในเขาในถ้ำมานะครับ
นั่งกรรมฐานเหรอ แล้วมันเหมือนกับขอโทษนะฮะเป็นวิชาผีบอกงี้ป่ะหรือไง
ไม่ครับจิตเราเป็นคนสัมผัส
บอกเองว่ามันจะเป็นแบบนี้
มันเป็นความบังเอิญ
มันเหมือนแม่แพทย์แผนไทยไหม
น้อยมากที่จะเอาในเรื่องของแพทย์แผนไทยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะอาจารย์ใช้ในเรื่องของการลูบ
อุ้ย รูปอย่างนี้แล้วก็พลังออกไป
ถูก
อาจารย์กำลังจะบอกว่ารักษาผู้ป่วยหายได้จริงๆเหรอฮะ
หายได้จริงครับ
อาจารย์พูดแบบนี้เป็นการมัดตัวเองนะ
ไม่มัดครับก็ยินดีพิสูจน์
อาจารย์ใช้เหมือนกับพลังอย่างเดียวเลยเหรอ
ถูกครับมันใช้เรื่องของพลังจิตเรื่องของการวิชาอาคมเรื่องการเสกฉะนั้นคือเหมือนกับเราชกมวยถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ย มันไม่มีสิทธิ์น็อกคนได้แต่ถ้าบอก
อุ้ย
มันก็มีพลังมากขึ้น เราก็ใช้พลังตัวนี้แหละขับเคลื่อนเข้าสู่ร่างกายของคนป่วยที่เราช่วย
แล้วไงเส้นมันจะกรึบกลับเข้าไปที่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็กระดูกหรืออะไรทุกอย่างก็สามารถที่จะเคลื่อนได้เส้นเอ็นก็สามารถที่จะเคลื่อนได้
อ้าวโอเค
ก็อย่างเคสเมื่อกี้ดูให้จบก็ได้ครับสุดท้ายเขาถือไม้เท้ามาเขาก็วิ่งได้
ครับ อ่ะคนนี้เหรอ
ใช่ถูกต้องครับดูให้จบได้
ลองดูอ่ะลองดูอ่ะลองดูไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวดูที่อ่ะ
นะทำระยะเวลาแค่นี้ครับไม่ถึง2 นาทีมาเนี่ยถือไม้เท้าเดินแบบเดินเหมือนเป็ดมาเลย
นะ
เนี่ยตอนนี้นะเนี่ยดูครับ ก็ให้ตรงนี้เป็นคำตอบ
อืม
เดี๋ยวอาจารย์เชื่อมผมหน่อยเดี๋ยวผมตรงไปตรงมาไม่กลั่นแกล้งกัน
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดเสื้อได้ไหม
เดี๋ยวก็
ถ้าทำแล้วหนักขึ้นผมเดินเข้าไปในคุกได้เลย
อืม
ขออนุญาตลองเรื่อยๆก่อนนะ
อ่า
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทำ อย่างนี้มันเป็นค่อนข้างรุนแรงในเรื่องของเอ็นนะฮะ
อืม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เสื้อจะขาดไหม
นี่เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ลองยกใหม่นี่ครับ
เอาจริงๆพี่
เหมือนเดิม
เขาก็ทักว่าหน้าเราอะหมองคล้ำเหมือนโดนคุณไสยเลยเราว่าอาจารย์รู้ได้ไงอะหนูรู้สึกเวียนหัวบ่อยแล้วก็ใจสั่นนอนไม่ค่อยหลับฝันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
บอกว่าเนี่ยอาการแบบนี้มันเสี่ยงเป็นคุณไสยไหม
อืม
โดนนะโดนเขาแล้วแหละแล้วก็เขาก็บอกว่าแฟนเราอะมีคนอื่นนะอันนี้เราก็ร้อนใจไงแล้วหนูต้องทำยังไงเขาก็บอกว่าให้มาทำพิธีกรรมแล้วจะทำให้สามีหนูกลับมาเขาก็เลยนัดให้เราไปสำนัก
อืม
แล้วเราก็ไปค่ะก็คือเขาก็ล็อกห้องแล้วเขาก็ จู่โจมเราขึ้นมา
ก็คือล่วงละเมิดเราเลย
ใช่เลยค่ะ
โดยที่ไม่ได้มีการบอกว่าให้เราอย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเขาจู่โจมเราขึ้นมาแล้วหนูก็ตกใจทำไมอย่างนั้นล่ะ
อ่า โดยที่เราไม่ได้ยินยอม
ไม่ได้ยินยอมค่ะไม่ได้ยินยอมเลยแล้วเขาก็จับหนูว่าลากไปทางข้างหลัง
อืม
ห้องดูดวงเก่าเขาอะเชื่อมกับห้องนอนเขา
แล้วไอ้วิธีการที่เขาล่วงละเมิดเราเนี่ยเขาอ้างกับเราว่ายังไง
ก็บอกว่าทำไปเถอะ ยังไงเดี๋ยวผัวเธอก็กลับมาถ้าเธอไม่ทำอะผัวเธอก็ไม่กลับมานะพอหลังจากนั้นน่ะหนูเหมือนกับแบบอะไรกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหนูก็กลับบ้านหนูก็รู้สึกไม่โอเคอะค่ะ
อืม
ไม่โอเคแล้วก็แฟนเราก็ไม่ได้กลับมาอย่างที่เขาว่า
เบ็ดเสร็จคุณเสียเงินกับไอ้หมอดูคนนี้ไปเท่าไหร่
ก็ทั้งหมดก็14 ล้านค่ะ
จ่ายค่าอะไรบ้าง14 ล้านอ่ะ
ก็มีเขาหลอกให้เราไปซื้อ ที่ดินบริจาคให้สำนักเพื่อจะทำสถานปฏิบัติธรรม
สำนักของเขา
ใช่ค่ะมาทราบภายหลังก็คือเป็นที่ดินของภรรยาคนแรกของเขา
เป็นทั้งขบวนการฉ้อโกงเป็นทั้งเรื่องข่มขืนกระทำชำเราเป็นทั้งเรื่องอาณาจาร นับกรรมไม่ถ้วน
คุณเองเป็นลูกศิษย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณรู้หมดว่ามีการล่วงละเมิดคนไหนอะไรยังไงถูกไหม
ก็คือว่ามีคนไหนเข้าไปหาอะไรเงี้ยครับ
รู้หมด
ครับ ก็เห็นมาช่วงเช้า เดินเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ใส่ชุดแสกมาเลยนะ ใส่ถุงน่องมาอะไรมา ผมก็กำลังเก็บกวาดที่สำนักอยู่ อยู่ๆเดินออกมาจากห้องนั้น ถุงน่องหายอะพี่
อุ้ยมันมีวิชาจริงๆป่ะไอเนี่ย
เขาเคยให้เอาน้ำมันไปทิ้งครับ แต่ผมคิดว่าเป็นน้ำมันพวกมหาเสน่ห์ที่
เหรอ
คุณ A คุณ B ที่อาจจะโดนกันประมาณนั้น ผมก็ลองถามดูแล้วว่า หมอผีเนี่ยไปแตะตัวบ้างหรือเปล่า
เอาตกลงเป็นหมอผีอีก
หมอผีเรียกหมอผีเลยเหรอ
ใช่ครับ จะมาทำเรื่องอย่างนี้ไม่ได้ จะมาสอนคนให้ถือศีลแต่ตัวเองเนี่ยผิดในกามแล้ว
ผิดในกามนะ
ไม่ใช่ ใช่ครับ
ถุงน่องอะ
ถุงน่องเนี่ยยังหาไม่เจอเลยครับพี่หนุ่ม